สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องบอเบียร์ดัมซิ่งนะทุกคน มาตามคำสั่งป๋าอีกแล้วครับนี่ มาตามคำสั่งป๋าครับ นี่มาดูรถเกรดครับ รถเกรดเดอร์ครับ แคทเทอร์พิลล่าครับผม แคทเทอร์พิลล่า น่าจะเป็นรุ่น โอ้ อันนี้กระปุกเกียร์ทอล์กหรือเปล่าเนี่ย เกียร์ทอล์กหรือเปล่าไม่รู้นะ เอฟซี โอ้ นี่มีฟันปลาด้วยครับ แม่ง รุ่นไหนพี่น้อง โอ้ ตัวนี้อย่างดีเลย เอว น่าจะเอวอ่อนนะครับ เอวคนขับอ่อนนะครับรุ่นนี้ครับ โอ้ จัดเลยพี่น้อง นี่ยาง อู้ ยางเบอร์อะไรเนี่ย ขอบ 24 1,400 ขอบ 24 เออ ยางอย่างใหญ่เลย เออ เข้าท่าเว้ย นี่ครับ ระบบก็ประมาณนี้ครับ ไม่รั่วไม่ซึมครับ แต่น่าจะไหลอยู่ โอ้ ไหลอยู่พี่น้อง นี่ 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 นั่น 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 โอ้ เฮ้ย เยอะๆๆ มีหยดด้วยครับ มีหยดด้วยนิดนึงครับ ไม่เป็นไรครับ เก็บรั่วซึมได้ โอ้ เบรกทิฟฟี่นะครับนี่ ชุดถังลม นี่ มีหม้อลมเบรกด้วย
รับรองผมว่าปลดล้อไปแท้ครับ
เอาราคาหม่องเสียวไหม ราคาหม่องเสียว เอาหม่องเสียวเลย จะได้บอกกับเถ้าแก่เพิ่น ลองถามหม่องเสียวเลย ผมสิได้บอกขาถูกพี่น้อง นี่ครับ
หม่องเสียวเลย ต้องมาเบิ่งที่นี่แม่นบ่ครับ
ระบบ
อันนี้รถใช้งานปกติเลยบ่ครับ
กระบอกไฮดรอลิกรุ่นนี่คือมันคือบ่แกน มันคือบ่เหลี่ยมวะ เอฟซี อันผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกนะครับ ผมบ่รู้เลยครับนี่ กระบอกมันคือบ่เหลี่ยมวะ อาจารย์ กระบอกไฮดรอลิกมันคือบ่เหลี่ยมวะ <laughs> ฮะ อุ้ย ป๋าเราสั่งแบบใด <laughs> เออ ได้เหลี่ยมอยู่จาน นี่ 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 โอ้ เหลี่ยมอยู่ นี่ นี่ มีอยู่ครับนี่ โอ้ โอ้ เป็นตัวนี้ โอ้ แต่ว่ารถดูแลดีครับ ดูอัดจาระบีว่ะ อัดจาระบีได้ เนื้อล้นเลยครับ โอ้ มาตรฐานครับ มาตรฐานขนาด นี่ครับ CAT Caterpillar นะครับผม ตัวนี้
ผ่านมานะป๋า ผมเลยแวะเบิ่ง
น่าจะเป็นรุ่น
พอดี
เออ รุ่น 12F ครับ นี่ 12F เครื่องยนต์มิตซู MU อะไรเนี่ย
เดี๋ยวผมรีวิวลงยูทูบให้ได้เนาะป๋า ได้บ่
เออ จัดไปเลย นี่ครับ ไม่ธรรมดาครับ แคทเทอร์ปิลาร์ตัวนี้ อู้ ยางก็ 1,400 ครับ ยางหน้า อู้ ยางใหญ่เลย ป๋าเหลาใส่ยางแบบนี้พอดีเลยนี่ 1,400 เนาะ อู้ ไปใส่ยาง 1,300 มันน้อยโพด ผสมรถ นี่ ยางจ๊าบเลยครับ แคทเทอร์ปิลาร์ ราคาก็ 300,000 ครับ ลองต่อได้นะครับ 300,000 ลองต่อได้นะครับ สุดจัดเลย ปั๊มไฮดรอลิกหนึ่งลูก ใช้ทั้งคันครับ ระบบเบรก ใช้หม้อลมทิฟฟี่ จาน ติดเครื่องเลยป่ะนี่ โอ้ มีระบบคว่ำหงายใบมีดด้วยครับนี่
ถ้าเปิดขาย 300,000 ต่อลงมาอยู่ที่ขายคือเอาไป
มีระบบคว่ำหงายใบมีดด้วยครับ เออ เข้าท่าด้วยเนาะ อ๋อ มันจับแกนนี้ เผื่อผมเอาไปแปลงรถตัวเองครับ นี่ จับตรงนี้ สุดจัดเลยพี่น้อง อันนี้ น้ำมันไฮดรอลิกไม่ค่อยมีครับ ว่ากระบอกรุ่นนี้น่าจะเป็นกระบอกตันครับ กระบอกตันนะครับ อ๋อ นี่เป็นเกียร์ท็อกครับ ท็อกยางครับ ท็อกยางใน โอ้ ยางจ๊าบเลยอะ ใช้ดีครับรุ่นนี้ เจ้าของบอกว่าใช้ดีครับ ใช้จอดค่ำมืดค่ำจอดตรงไหนก็ไม่เป็นไรครับรุ่นนี้ ไม่มีกล่องไฟครับ จอดได้ครับ มีแต่ไดสตาร์ทครับ ไฟท้ายก็มีครับ หม้อน้ำใหญ่ๆ สวยๆ นะ สตาร์ทได้ปะ
แค่ว่ารถเฮ็ดงานได้เลยล่ะ มีแบตบ่ล่ะ
งั้นพ่อลองมาหลวงพ่อ โอ้ย อย่าว่าแล่นล้ำเถอะเหลือกูเถอะเว้ย
แคทเทอร์ปิลาร์ ระบายความร้อนด้วยนะ
ทอกได้นั่น
โอ้
ทอกอย่างไหน
ทอกอย่างไหน แบตเจ๊กับแบตใหม่เลยล่ะเบ้า
นะ โอ้ แบตใหม่เลยว่ะ
จวดขนาด
ระบบส่องแสงสว่างด้วยสปอตไลท์นะครับผม นี่ สปอตไลท์ นี่น่าจะเป็นกระปุก ปุกพาวเวอร์หรือเปล่านี่
ว่าแม็กซ์โลหรือว่าลูกเกียร์ว่าลงขึ้นไป
อีตันมาวะ
อีตันได้ดิ
อีตันวะนี่ นี่จะไดครับ โอ้ ล็อกลมในตัว เอาไหม
เอาให้ก่อน ให้ก่อน
ระบบ
พูดละเทื่อ พูดละเทื่อ
ระบบไนโตรเจนครับ นี่ครับ ไม่ธรรมดาครับ เอา เดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งบนกันหน้าป่ะพี่น้อง มีห้างแตนมันล่ะ นี่ครับ ข่อยว่าเอฟซีสิซื้อย้อนอันนี้แหล้ว แต่ลมครับนี่ แต่ลม อู้ มีคาดด้วย
สวัสดีครับพี่น้อง ไม่รู้ว่ารุ่นหนึ่ง
กุญแจบ่มีวะ นี่ มีความร้อน มีแอมแปร์วัดด้วยครับ มีความร้อน มีแบตเตอรี่ใหม่สองลูกนะครับ แบตยาว กล่องเป็นกล่องไฟบ้านครับนี่ ระบบไฮดรอลิก อู้ ฟิตดีจนอะ ดูอะ เออ ฟิตดีเด้ FC ดูอะเนี่ย ฮะ โคราช โคราช สุดจัดเลยครับนี่ ไม่ธรรมดาครับ อ๋อ เออ มันนิ่มดีเลยเนาะ ใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้ครับ เบอร์โทรก็ 0884746382 ครับนี่ รถก็ดูเอาครับ สภาพแบบไหน เออ แต่แคทเขาทำมาดีครับ นี่พวงมาลัยขนาดรุ่นเก่าๆ ก็ยังเป็นระบบน้ำมันเลยนะครับ แต่ว่ากระบอกไฮดรอลิกทำไมมันเป็นกระบอกตันนี่ผมก็ไม่มั่นใจนะ FC นะ ยังจ้าบเลยครับนี่ ป๋าเหลาครับ ป๋าเหลา
ผมมาตามใบสั่ง
ป๋าเหลาว่าไงครับเนี่ย เอาขึ้นเทรลเลอร์เลยไหมเนี่ย S700 มาแล้วเนี่ย
12
แคทเทอร์บิล่า 12F นี่ เดี๋ยวพามาดูครับ ไดชาร์จใหม่ครับนี่ ไดชาร์จใหม่ มีหม้อน้ำระบายความร้อนครับ
แต่ไม่มีกระบอกยกขานนะทุกคน
กระบอกตัน ไดสตาร์ทก็ไม่ว่าสำคัญตุนเลยวะ โอ้ ไม่ธรรมดาครับ ใหญ่มากครับ ปั๊มเชื้อเพลิง สูตรใดวะ คือเรียบๆ วะ ผมไม่เคยเห็นเลยครับนี่ นี่เพิ่งเจอเป็นครั้งแรกนะครับ เครื่องยนต์น่าจะเป็นของมิตซูนะ เพราะว่าผมเห็นโลโก้มิตซูอยู่ตรงนี้เนี่ย เนี่ยครับ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะ FC นะ ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ เรามาตามคำสั่งป๋าครับ ป๋าบอกว่า เอ้ย ดูคันนี้ให้หน่อย เอาจัดไปครับ
วิธีแข่งใบมีดนะทุกคน แข่งใบมีด
แข่ง อะไรนะ แข่ง โอ้ มันจะเกินนะนะ
ที่เกินนะ วิธีแข่งใบมีด
โอ้ แต่รถคันนี้รักษาดีมากครับ ดูจระบีเขาแน่นแน่นแน่นทุกจุดจริงครับ
ดูอัดจนเอียนะทุกคน
อัดจนเอียครับ
<laughs>
ระบบก็ดีครับ ระบบดี ไม่ค่อยมีรั่วซึมครับ เพราะว่าส่วนมากจะเป็นกระบอกตันทั้งหมดเลยครับ โอ้ โอเคครับ เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวโทรหาป๋าเหลาก่อนครับ ป๋าเหลาจะว่าไงครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ